สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเพชรผู้เด่นเหมือนเดิมครับ วันนี้ผมก็จะมาทำคลิป สวดคุณพี่ลอบกันอีกสักหนึ่งคลิปครับก็พอดีมีน้องส่งมาให้ดู ผมก็ไม่ได้สังเกตนะ ผมไม่เคยซื้อเหมานะครับแพ็กเกจหัวกะทิวันนี้พี่ลอบเขาออกมาได้เร็วมาก เร็วได้ใจ เร็วจนหาที่เปรียบที่ติอะไรไม่ได้ครับ คุณซื้อของเราวันนี้นะครับโปรโมชั่นนะครับโปรโมชั่น5กล่องครับ900 บาทนะครับ5กล่อง900 บาท แต่ขายจริงกล่องละ100นะครับ ถ้าคุณซื้อ900คุณได้9กล่อง อันนี้ถ้าคุณซื้อเหมาเขาคุณได้5กล่องนะ คุณได้5กล่องนะ คุณดูให้ดีกันนะครับ มันเป็นอะไรที่เร็วมากโฉมากครับ มันเป็นอะไรที่แบบอย่างเมื่อเช้าผมเปิดกล่องแพ็กเกจไปก็เห็นกันอยู่ใช่ไหมครับว่า ผมได้ชุดเดิมๆแล้วก็ขายได้ราคาที่สูงที่สูงที่สุดสูงที่สุดครับ ซื้อเหมาไหมเดี๋ยวผมซื้อแม่งเลย อ๋อบอกผมเติมตังค์ผมไม่เติมหรอก นะครับ ก็ต้องระวังกันนะครับ ตอนซื้อกดดูให้ดีก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าไม่เช็คให้ดีอ่ะเราจะตกเป็นเหยื่อของคุณลอบเขานะครับ นี่ครับแพ็กเกจหัวกะทิ ช่วงโปรโมชั่นนะครับ รับ5นะครับ เท่ากับ900 บาทนะก็คุ้มคุ้มครับ น้องโดนมาเมื่อกี้หัวร้อนเป็นไฟครับ หัวร้อนเกมมิ่งไปแล้วครับ เนี่ยเมื่อเช้าผมลงทุนไป800 กว่าแล้วก็มาเล่นเปิดได้กล่องได้หมวกกันเนี่ยมาใบเดีย โอ้โคตรคุ้มเลย ก็ฝากไว้ก่อนนะครับ ก็ให้ช่วยให้ดูกันก่อนจะซื้ออะไรในเกมล้อนะครับ เพราะตอนนี้มันกำลังงกครับ ก็ฝากไว้ช่วยกันดูนะครับครับ สวัสดีครับ